เฮ้ย เสียง เสียงตัวเล็กเอาอีกแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เห็นพี่ดาวใส่แยงแล้ว เริ่มจะโวยวายแล้ว ดูนะครับ ความฉลาดของน้องๆช้างนะครับ ดู นี่ยกขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูครับ ดูครับ โอ้โอ้เฮ้ยนอนขัด นอนขัด เฮ้ย กับมันบ้านในหอดเวลาอีหลาไปแหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่หลง พี่หลงออกไป พี่หลง พี่หลงระวัง พี่หลง ตื้อตื้อสวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้หมูดาวก็ จะออกไปทำงานแล้วนะครับ ดูครับบรรยากาศวันนี้หมูดาวไปทำงานบ่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ได้ฝึกน้องดาวไปในตัวด้วยในการใส่แหยงนะครับ พาไปชม ก็เลยยกคนเดียวเลยแหยง นี่พ่อเฮ็ดหยังอยู่ ห้องไว้ก่อน นี่นะครับดูวิธีการใส่แหยงก็จะมีเปลือกไม้หนึ่งชั้น แล้วก็มีพรมอีก สามชั้นนะครับ นี่ครับพรมสามชั้นเลย หลงหลง อย่าไปกัดกับเขาสู่เขาไม่ได้ดอกกลับบ้าน เฮ้ย เสียง เสียงตัวเล็กเอาอีกแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เห็นพี่ดาวใส่แยงแล้ว เริ่มจะโวยวายแล้ว ดูนะครับ ความฉลาดของน้องๆช้างนะครับ ดู นี่ยกขา ข้ามเองเลยนะครับ ก็เป็นที่พ่อเรินฝึกมานะครับ น้องก็จะได้นิ่งนะครับในอนาคต ยังไงน้องดาวก็จะเป็นพ่อพายอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องฝึกไว้นะครับ โอ้โห เท่เลย <laughs> ดูครับ ดึง ต้องดึงแน่นๆนะครับ ดู อืม สุดหล่อ ไปทำงานสามวันแล้ว นี่วันที่สามของอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ขยันครับผม อืม มีการฝึกเทียบด้วยนะครับ โอ้เบาะมีเบาะด้วย เรียบร้อยครับ อุปกรณ์ครบเซต เดี๋ยวมัดอีกเส้นหนึ่งครับ ไปครับผมดูครับ ดึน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 โอ้โหโตมาก ตัวโตมากเลยครับน้องดาว เส้นหนึ่งก็จะมัดตรงคอไว้นะครับ เพื่อกันแหย่งหงายหลังนะครับ นี่หมูดาวก็จะมาเอาอ้อย ดูน้องสาวเริ่มเดินวนหลักแล้ว เดินวนหลักแล้ว <laughs> ครับผม ไปแล้วจ้า นี่คือเสบียงเดินทางครับ ส่วนเสบียงที่พักเดี๋ยวพี่ปื้มจะเอาไปให้นะครับ เออเออ เออเขาเรียนเรียกแล้ว ไปแล้วนะครับ น้องดาวไปแล้ว เรามาดูน้องสาว ครับดูน้องสาว เฮ้เฮ้เฮ้เจ้าเอ้ย โอ้วันนี้นิ่งครับ เมื่อวานโวยวายมาก นี่นิ่งเลย เฮ้ มาได้ไปน้ำเพลินเนาะ นี่แม่แป้งกับจันเจ้าก็จะอยู่นี่นะครับ วันนี้ <laughs> ให้พี่ปื้ม พาไปอาบน้ำครับ เดี๋ยวรอพี่ดาวไปไกลๆก่อน อันนี้จันเจ้ารู้สึกว่าจะ อยู่ไม่สุขอีกแล้วครับ <laughs> เฮ้ย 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 ผุ่นพี่ดาวไม่หอดพุ่นแล้วพุ่น <laughs> อันนี้เจ้าไม่มีแรงเลย ไม่มีแรงโวยวายเลย เฮ้ย นี่นะครับ บรรยากาศ ชึบชึบชึบ ดูครับ เอาของให้กินไม่ยอมกินครับ โวยวายครับ อยากให้กับพี่ชาย เอาของมาง้อก็ไม่ยอมดีด้วยครับ ดูครับ อุ้ย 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 เละเมดหัวบักนัด เฮ้ยเครียดเฮ้ยเครียดเฮ้ย เครียดแห้ง เครียดแห้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูครับดูครับโอ้โอ้เฮ้ยนอนขัดนอนขัด เฮ้ยกับมันบ่ทันได้ฮอดเวลาอีหล่าไปแหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่หลงพี่หลงออกไปพี่หลงพี่หลงระวัง พี่หลง <laughs> มันมาในฮอดคิวอีหล่าได้ไปอุ้ย เพิ่นเพิ่น เพิ่นเฮ้ยเพิ่น เฮ้ยพี่หลงกัดเอาเด้พี่หลง คนขี้ดื้อคนมักงอนคนมักจมคนมักเครียด เอาของมาง้อก็ไม่ยอมคืนดีนะครับดูเอาของไม่กินเออเออเออ <laughs> เออเครียดหลายเครียดหลายเออ เออ เออ โอ้โห โอ้ย เครียดเครียดเครียด เครียดแห้งเครียดแห้งเออ เออ จ้าเอ้ย ดูครับดูครับ เละหมดเออ จอมโวยวายครับดู เฮ้ย เฮ้ย ดูความเกรี้ยวกราดโอ้โห เกลียดแห้งเกลียดแห้งพี่หลง พี่ด่าเด็กหน่อยกันนะ พี่ดื้อเอ้ยดึงดึงดึง ไม่ยอมไม่ยอมอยากไปด้วยอยากไปกับพี่ดาวเหรอ เออเอ้ยนอนขัดนอนขัดที่นี่ละ เอ้ยเนาะดูท่าน่ารักไหมครับ เออ เออ เออนอนขัดนอนขัด หูกลางหางชี้ครับ อ่านะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่อง พังจันทร์เจ้า by ปลื้มปอนด์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมโอ้โหเตะหกนัดถิ่มเลย ไปดีกว่าไปดีกว่าไม่ยุ่งกับเด็กดื้อแล้ว โอ้โห เออ เกลียดแห้งเกลียดแห้ง